สิระแฉ สส.ร่วมวงอุตมะแค่ 26 คน อ้าง 60 บอกแค่ชุบแป้งทอด คาดเป็นแป้งจากออสเตรเลีย นายสิระเจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่มีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และแกนนำพรรคบรรยากาศอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันที่ 2 โดยรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายจำนวน 6 คนคือ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 2. พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี 3. นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี 4. พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 5. นายดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ 6. นายธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สัปปยสภาสถานนำ 60 สส ของพรรคพลังประชารัฐให้กำลังใจนายอุตตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อให้ทำหน้าที่ในการดูแลงบประมาณ และเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 และสนับสนุนให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไปด้วย ในวันนี้ทางพรรคพลังประชารัฐได้มีการนัดประชุมพรรคโดยเปลี่ยนมาใช้สถานที่ที่รัฐสภา แต่นายอุตตมะ นายสนธิรัตน์และร้อยเอกธรรมนัสกลับนัดสสในกลุ่มของตัวเองในเวลาเดียวกัน ตนจึงอยากถามไปถึงทั้ง3คนว่ารู้จักหน้าที่ของตัวเองและให้เกียรติพรรคหรือไม่ เพราะทางพรรคได้นัดเวลาสถานที่เพื่อประชุมอย่างชัดเจน ซึ่งมีการแจ้งต่อสมาชิกทุกคนให้ทราบล่วงหน้า แต่กลับไม่ให้ความสนใจกิจกรรมของพรรคหรือว่าทั้ง3ท่านมีความคิดที่จะไปตั้งพรรคใหม่ตามที่มีข่าวออกมา จึงไม่ใส่ใจกิจกรรมของพรรคพลังประชารัฐแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมขอถามไปถึงนายอุตตมะและนายสนธิรัตน์ว่ายังสมควรที่จะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคต่อไปหรือไม่ เพราะผมไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้ทำไปเพื่อสร้างความขัดแย้งภายในพรรคหวังผลให้มีความแตกแยกหรือไม่ ซึ่งผมคิดว่าทั้ง3คนควรที่จะหยุดบิดเบือน สร้างความแตกแยกได้แล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงจำนวนสสที่ไปร่วมให้กำลังใจนายอุตตมะนายสิระกล่าวว่าตนมีรายชื่อสสที่ไปร่วมมีจำนวนเพียงแค่ 26 คน แต่ที่กล่าวอ้างว่ามีถึง 60 คนนั้น ตนคิดว่าเป็นการพูดให้ดูมีจำนวนมาก เปรียบเสมือนการนำสสไปชุบแป้งทอดให้ดูใหญ่และเยอะขึ้น โดยคาดว่าน่าจะเป็นแป้งจากออสเตรเลีย